สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม 2566 กันนะคะคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีตุลคนลัคนาราศีตุลเนี่ยนะคะในเดือนนี้ดวงชะตาค่อนข้างดีค่ะเพราะว่าตัวตนของคุณเนี่ยเข้มแข็งมากเลยดาวศุกร์เป็นเกษตรนะคะดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีตุลตั้งแต่วันที่1ธันวาคม คุณทำอะไรคุณเริ่มที่จะทำอะไรมีโอกาสที่จะเกิดความก้าวหน้านะคะมีโอกาสที่จะราบรื่น ขจัดอุปสรรคปัญหาไปได้นะคะมีโอกาสสูงเลยแล้วก็มีดาวพฤหัสเล็งด้วยนะคะถึงแม้ว่า เราจะเจออะไรมาเยอะแยะนะคะหรือดาวพฤหัสอาจจะให้คุณยังไม่เต็มที่เนี่ยนะคะแต่ว่าตัวเราเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะมีความก้าวหน้าสูงด้วยนะคะ แต่ตัวคุณเนี่ยนะคะก็อาจจะมีความวิตกกังวลมีความเครียดนะคะมีความ ไม่มั่นใจมีความไม่สบายใจบ้างนะคะในสิ่งที่คุณทำทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องอาศัย พลังใจนะคะมีความมั่นใจในตัวเองมีความเชื่อมั่นแล้วคุณก็จะทำอะไรแล้วเกิดผลสำเร็จได้ดีนะคะดาวศุกร์ที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะคะคือดาวศุกร์กุมลักษณ์เนี่ยได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยเพราะฉะนั้นคุณเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จได้สูงนะคะสำหรับคนลัคนาราศีตุลและดาวพฤหัสก็อยู่ในเรือนที่7ก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยเพราะฉะนั้นดีทั้งตัวคุณดีทั้งหุ้นส่วนคู่สัญญาด้วยนะคะ โดยรวมนะคะนี่คือภาพรวมแต่ในเดือนนี้เนี่ยเฉพาะเจาะจง คู่ครองคนรักเนี่ยนะคะดาวอังคารเนี่ยนะคะมาอยู่ในเรือนกระดุมพระได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ย คู่ครองคนรักมีความมั่นคง ดีนะคะแล้วก็ คนที่เป็นโสดนี่ก็มีโอกาสที่จะพบคู่ พบแฟนแล้วก็อาจจะพบหลายคนได้ด้วยนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาหลายคนก็ต้องค่อยๆดูค่อยๆศึกษากันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็มีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายเงิน เยอะอยู่ในเดือนนี้นะคะ แล้วก็อาจจะสูญเสียเงินหรือใช้จ่ายเงินไป โดยที่บางที ก็ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คาดฝันได้ด้วยนะคะอันนี้คือการใช้จ่ายเงินของคุณในเดือนนี้ต้องระมัดระวังอย่างดีนะคะ ทีนี้ สิ่งที่มองเห็นเกี่ยวกับการงานนี้มีโอกาส ปรับเปลี่ยนแต่ก็มีโอกาสที่จะได้งาน ได้ อะไรที่ดีๆขึ้นมานะคะเกี่ยวกับหน้าที่การงานของคุณอยู่นะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่คุณจะมีการปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ ปรับเปลี่ยนลักษณะงานด้วยนะคะเพื่อที่จะให้งานสอดคล้องกับความชอบ ความ เข้ากันกับงานเดิมของตัวเองด้วยนะคะบางทีงานที่แขนงใหม่หรือสายใหม่เข้ามาคุณก็จะมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงให้มันเข้าที่เข้าทางมากขึ้นเพื่อที่คุณจะมีความสะดวกสบายในการทำงานนั่นเองนะคะสำหรับคนลัคนาราศีตุลทีนี้ ก็เหมือนที่กล่าวไปนะคะว่าความรักของคุณเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะดี คนที่มีคู่มีแฟนเป็นสามีภรรยากันแล้วความรักนี้ สดชื่นนะคะแต่ก็อาจจะมีการใช้จ่ายเงินร่วมกันนะคะอาจจะ ไปนู่นไปนี่แล้วก็ มีค่าใช้จ่ายสูงนะคะ ด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นทำอะไรเนี่ยนะคะก็ให้วางแผนดีๆกับการใช้จ่ายเงินกับการลงทุนการทำอะไรต่างๆเนี่ยนะคะให้อยู่ในความรอบคอบนะคะ แต่ตัวคุณเนี่ยมีความริเริ่มมีความคิดแน่นอนที่ทำนู่นทำนี่แล้วก็มีการต่อยอดมีการขยายนะคะในลักษณะงานที่มันโอเคมากขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นภาพรวมโดยรวมของคนลัคนาราศีตุลสิ่งที่ อยากจะเตือนก็คือคุณก็ให้ระมัดระวังนะคะเรื่องความคิดความอ่านนะคะหรือการทำอะไรใหม่ๆนะคะที่กล่าวไว้เนี่ยนะคะการลงทุนกันอะไรเนี่ยเพราะว่าบางทีเนี่ยกว่ามันจะได้คืนทุนเนี่ยคุณก็เสียเงินเยอะอยู่นะคะแล้วก็ บางทีเนี่ยอาจจะต้องปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะเพื่อที่ support การตัดสินใจของเราว่าเราคิดถูกหรือเปล่านะคะ แล้วให้ขจัดความเครียดความวิตกกังวลลงไปบ้างนะคะเพื่อที่คุณจะได้สบายอกสบายใจมากกว่านี้นะคะบางทีคุณก็อาจจะคิดอะไรวนๆวนเวียน แล้วก็มีความหนักหน่วงในการตัดสินใจอะไรไม่ได้ถึงแม้ว่าตัวตนของคุณเข้มแข็งแล้วเนี่ยนะคะ แต่ดาวเสาร์เนี่ยนะคะที่ส่งกระแสถึงดาวศุกร์อยู่ก็ทำให้คุณมีความวิตกกังวลมีความเครียดอยู่เพราะฉะนั้นก็อะไรที่ ยังมาไม่ถึงหรือยังไม่เกิดก็อย่าเพิ่งคิดก็ได้นะคะคิดเฉพาะหน้าไปก่อนนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะเตือนสิ่งที่อยากจะบอกแล้วก็ด้านอื่นเนี่ยก็ถือว่าโอเค การเงินถึงแม้จะมีการใช้จ่ายเยอะแต่ว่า เรื่องการเงินการทองของคุณยังเข้ามาไม่ขาดอยู่นะคะคุณไม่ได้เสียหายเรื่องการเงินมากมายนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังเบาใจได้ว่าเดือนนี้ยังไงก็เป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณเนี่ยเพราะว่าดาวได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ทั้งสองดวงดาวศุกร์ กุมลัคนาดาวพฤหัสเล็งลัคนาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็หวังว่าคนลัคนาราศีตุลจะมีสิ่งดีๆขึ้นในเดือนธันวาคมนี้อย่างแน่นอนแล้วก็มีความสุข แก้ไขปัญหาต่างๆได้ รุ่ล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ การทำสมาธิเป็นสิ่งที่ดีค่ะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ทำให้คุณจะเกิดสติปัญญาแล้วตัดสินใจอะไรไม่ผิดพลาดนะคะก็สร้างกุศลกันด้วยการทำสมาธิเจริญภาวนาไหว้พระสวดมนต์อยู่กับบ้านอย่างเงี้ยก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ